เอโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ใกล้ที่จะ หนึ่งแสน Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ดูผมอยู่นะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย ผมก็ฝากกดติดตามหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองเนาะสำหรับใครที่กดติดตามให้ผมแล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ร้าน LAWABUX มีบริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม บริการกด game pass ราคาสุดเดือด ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม tonmai จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สวัสดีคนที่มาดูวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่ในวันไหนเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมเองก็อยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่เนาะ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีข่าวมาบอกให้กับทุกคนอีกแล้ว ก็คือ spoil ใหม่ที่ ไอ พี Inda หรือ Lip Inda เนี่ยเขาปล่อยออกมาล่าสุดแบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า spoil ที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในหน้า spoil ของ ไอ พี Inda เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกดแปลภาษาดูเขาบอกว่าเบื้องหลังของ Blox Fruits นะครับ เหมือนจะเป็นการให้เครดิตกับทีมงานเนาะทุกคน ก็คือให้เครดิตกับคนที่ทำแอนิเมชัน skill นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นทีมงานดั้งเดิมอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะเป็นทีมงานใหม่ที่ ไอ พี Inda เนี่ยรับเข้ามานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาประกาศรับทีมงานใหม่นะครับ คือเขาประกาศหาคนที่ทำแอนิเมชัน skill นะครับทุกคนก็คือ effect skill ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยแหละครับ อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่าสองคนนี้เขาเป็นคนใหม่หรือว่าทีมงานเก่าเนาะ ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ ส่วนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ประเด็นเนาะ ประเด็นของเราก็คือรูปสองรูปนี้นะครับ ที่เขา spoil ออกมา ทางด้านซ้ายมือเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นโยรุหรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นโยรุเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นโยรุ rework โยรุ revamp หรือว่าโยรุ วี สาม นะครับ ถ้าเป็นโยรุ rework นะครับ ก็คือโยรุจะโดนปรับเปลี่ยน skill ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น revamp นะครับ ก็จะโดนปรับเปลี่ยนแค่แอนิเมชัน skill เฉยๆ ส่วนรูปแบบในการใช้ skill เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้าเป็น วี สาม ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น วี สาม เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดอีกหนึ่งขั้นของ skill โยรุนะครับ ก็คือ มันจะมี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ใช่ไหม วี หนึ่ง เนี่ย skill ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้เล่น วี หนึ่ง มานานมากแล้ว แล้วก็ถ้าเป็น วี สอง นะครับ ก็จะเป็น skill ที่หลายๆคนเนี่ยใช้อยู่ในปัจจุบันเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น วี สาม นะครับ ก็อาจจะเป็นอ่าแบบในรูปนี้เลยก็ได้นะครับทุกคนครับ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ Rework Revamp หรือว่า วี สาม อ่าลองคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกันดูได้นะครับทุกคนครับ ส่วนตัวทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงเนาะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ส่วนที่หนักใจที่สุดเลยนะครับ ก็คือรูปทางขวามือนั่นเองเนาะ ผมเดาไม่ออกจริงๆนะครับทุกคนครับว่ามันคืออะไรกันแน่ครับ มันจะเป็นเหมือนออร่าสีขาวๆอะรอบๆตัวเนาะ ทุกคนคิดว่ามันคืออะไร ผมจะมโนเป็นเกียร์ห้าได้ไหม มันก็อาจจะดูเวอร์ไปหรือเปล่า ถึงถ้ามันจะดูเวอร์จริงๆเนี่ย มันก็อาจจะสวยกว่านี้ไหม ถ้ามันจะเป็นเกียร์ห้า เรือนี้อาจจะเป็น skill แค่บางส่วนแค่แวบเดียวเท่านั้น อ่า อันนี้หนักใจครับ ทุกคนคิดว่ามันคืออะไร ไอ้รูปขวามือเนี่ย ไอ้รูปซ้ายมือน่าจะเดาไม่ยากนะ ผมว่าไม่น่าจะพ้นโยรุ หรือมันอาจจะฉีกเป็นดาบอื่น อาจจะเป็นโซโลไหม ก็ไม่น่าใช่นะครับ อ่ะ แต่ขวามือเนี่ย หนักใจจริงครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ลองคอมเมนต์หน่อยเนาะ เพราะผมเดาไม่ออกเลย คราวนี้นะครับ เราลองมาอ่านคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันนิดนึงเนาะ นี่ อ่า คนนี้นะครับ คนแรกเลยเขาก็เหมือนจะแบบ วี สาม หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ อ่า เนี่ยครับ ส่วนคนเนี้ยเขาก็มองแบบเป็น Dark Blade เหมือนกันเนาะ บางคนก็มองเป็น rework นะครับ ชาวต่างชาติ บางคนก็อาจจะบอก revamp บางคนก็บอก วี สาม นั่นแหละ ก็คือ สาม อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นเองเนาะ ส่วนคนนี้นะครับ เขาอารมณ์ประมาณแบบติดเล่นนะทุกคนแบบ อันนี้มันคือกรใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ <laughs> กรในแบบ Hunter x Hunter หรือเปล่า ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับทุกคนครับสำหรับ spoil เนาะ มีใครคิดเห็นที่แบบผมไม่ได้พูดไปบ้างครับ อย่างอื่นเลยแบบฉีกๆเลยอะ <laughs> ลองคอมเมนต์กันมาดูเนาะ โอเคครับทุกคนครับ คราวนี้นะครับเราลองมาดู skill โยรุในปัจจุบันกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย skill มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือถ้าอ่าเราฟันธรรมดานะครับ มันจะเป็นแบบนี้อ่าแต่ถ้าเรากดค้างนิดเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการพุ่งนะครับ ส่วน skill ที่สองผมไม่แน่ใจว่ากดค้างกับไม่กดค้างเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คือธรรมดา ก็ปกตินะ อันนี้ skill แรกครับ ไม่กดค้าง คือโยรุเนี่ยมันชาร์จไม่นานนะ คือแค่กดค้างนิดเดียวเนี่ยมันเป็นการพุ่งเลยนะครับทุกคนครับ อย่ามาดูนะ ดูนะครับ ผมกดค้างแป๊บเดียว เนี่ยเห็นปะมันพุ่งเลยนะครับ แล้วก็ skill สองก็กดค้างได้เหมือนกัน นี่เห็นไหม คือมันจะใหญ่กว่าเดิมหรอ หรือว่าแรงกว่าเดิม อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เลยครับ แต่ที่รู้เนี่ยมันมีเขาเรียกว่า ออร่าครับ ที่มันเหมือนเป็นการแสดงว่าเออเนี่ยมันกดค้างได้นะอะไรเงี้ยครับ เนี่ยดูดิ เออ damage เพิ่มหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรใดๆก็ขออภัยทุกคนไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ต่อไปนะครับ เรามาลองไม่ค้างดิ damage ก็เท่าเดิมนะ อืม <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันก็ไม่ได้พุ่งไม่ได้อะไร หรือว่ามันใหญ่กว่าเดิมหรือยังไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ <laughs> โอเค ส่วน skill ของ วี หนึ่ง เนี่ย ผมไม่ไม่รู้แล้วครับว่าโยรุ วี หนึ่ง หน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ skill มันเป็นยังไง ผมผมลืมไปหมดแล้วอะ ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วอะว่าแบบเออมันเป็นยังไงเนาะไอ วี หนึ่ง เนี่ย แต่ที่ผมใช้อยู่น่าจะเป็น วี สอง หรือเปล่าครับทุกคนครับ น่าจะใช่นะ แล้วก็ผมไปทำไอ้นี่มาแล้วด้วยโยรุขาวดำเนาะ อ่า มันก็แรอยู่นะ <laughs> ทำยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข่าวสารเพียงเท่านี้เลยเนาะ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองสามารถที่จะคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ อ่าสำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ลับแต่ในสุดท้ายสิ่งที่หายมีเพียงแสงของตะวัน ดอกไม้ไฟที่จุดออกไปใต้แสงไฟที่ส่องประกายอยากให้เวลาหยุดแค่ตรงนี้เรื่อยไป ปล่อยให้ใจเราออกลอยไปรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันในค่ำคืนนี้ฉันอยากอยู่กับเธอ